เอ้ากูโดนแล้วนี่เฮ้ยฮัลโหล สวยได้โล่อยู่ สวยแต่การมาสวย อย่างนี้แหละมีสปิน เด้งมา300แล้วเว้ย โอเคครับตอนนี้ก็อยู่กับผม SPY SLOT กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ มาอยู่ในของสล็อตโรม่านะครับวันนี้ทุนที่100นะฮะ ขอดูนะว่าเราจะปั้นไปได้ไกลสักแค่ไหนนะฮะวันนี้เริ่มต้นที่ bet 9นะ auto 10 ครั้งนะครับเปิดเทอร์โบไปด้วย บา auto เราจะมี bet 9 12 15นะเพื่อนๆปรับอยู่3 bet นะทุนแค่100เดียว ขอดูที่ว่าเรานี้เรา ทำครบเซตแล้วเนี่ยเราจะได้กำไรสักเท่าไหร่ bet 12นะเพื่อนๆเฮ้ยสวย76 บาทมาสวยงาม สวยโลกมาไหนมา เสียดายไม่เป็นไร สวยงามสวยงาม โลมากำลังมาเว้ยแล้วลงมาโอ้ยสวยงามโลมาไม่ลงมาไม่เป็นไร ไม่มีอะไรเข้าเลยเสียดาย ยังได้กำไรอยู่ ไม่เข้าเว้ย60มาสวยๆกำไรเห็นตรงนี้ประมาณ45 บาท ไงต่อสิสวยงาม โลมาหน่อย ไม่เข้าไม่เป็นไร กำไรอยู่ก็พอละ auto จะหมดแล้วนะ สวยได้โล่ต่อเว้ย ขอหน่อยขอหน่อยอะไรก็ได้ ไปยาวๆไปเลยยาวๆไปเลย ปึ๊ส โลมาสวยงามได้ดาบต่อ เอางุ่นมารอหน่อยไป ขอเอางุ่นมารอหน่อยไปช่องหนึ่ง เสียดายวะ ไม่ได้เข้า free spin ด้วย ต่อไป bet 15นะ auto 10 ครั้งนะเพื่อนๆตาม ที่ผมไล่ bet ที่ผมบอกไปนะ จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมับ ไม่เข้า องุ่นมา สวยงาม ขออะไรเข้าตอนหน่อย free spin ไม่เข้านะวันนี้ยังไม่เข้า free spin เลย ทำไมมันถึงยังไม่เข้านะ ทำไมถึงยังไม่เข้านะ สวย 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 free spin หน่อย เสียดายเว้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต้องเพิ่ม bet หน่อยแล้วไหมอย่างนี้เงินไม่เข้าเลยเงินไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่เลย auto ครบแล้วด้วย กดมือแล้วกัน มาดาบ สวยงาม แต่แม่งไม่5แถววะสวยได้โล่ต่อ เข้า free spin ไหมอะเราดู น่ะเห็นไหมไม่เข้า free spin ครับท่านผู้ชม เกินไปเปล่า สวยเฮ้ยมาดีนะ เฮ้ยมาดีนะเนี่ย สวย เฮ้ยป่าทีนึงคุ้มจังวะ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องมาเฮ้ยได้วายเข้า2แถวด้วย เอ้ยได้โล่ต่อองุ่นลงมา องุ่นนะ free spin แล้วกู จากที่หมุนมานมนานนะกว่าจะเข้า free spin นะเพื่อนๆนานนาน สวยงามสวยงามหมุนไปยาวๆหมุนไปยาวๆอย่างน้อยก็ยังได้อยู่3 combo นะเอ้ยโหได้โล่ด้วยเว้ย จี๊ดไปเลย ได้มา95นะรอบนี้ ถือว่าแจ่มถือว่าแจ่ม เงินฟรีเนาะเพื่อนๆเนาะ bet ฟรีก็ อย่างนี้แหละ ว้าว โคตรสวย ล้างกระดานไปดิ อย่างสวยอะบอกเลยอย่างสวยอะ ใครที่แบบว่าสายทุนน้อยแบบว่าหวังน้อยๆนะตอนนี้ก็ควรเลิกนะเพื่อนๆ ทุน100บวก300ก็ถอดได้นะ สำหรับใครที่ไม่หวังมากนะเพื่อนๆอาจจะนิดหน่อย พอหาค่ากาแฟกิน สวยงาม เอาไป30ไปยอดเดินเด้งขึ้นมาหน่อย ได้โล่หน่อยเสียดายโล่ไม่เข้า ไปยาวๆนะเพื่อนๆยาวๆไปเลย เพิ่ม bet แล้วนะเพื่อนๆ auto 10 ครั้งด้วย เอาเลยมึง10 ครั้งสุดท้ายถ้าไม่เข้าก็คือเจ๊งนะครับเพื่อนๆแล้ว300สุดท้ายแล้วตอนนี้ จะเจ๊งหรือเปล่า จะเจ๊งหรือเปล่าโล่มาหน่อย โอ้ยโล่ไม่ใช่รายจ่ายมันน่ะ เสียดายวะ ด่ามาหน่อยเพื่อนสวยงาม จากการมาช่อง3สวยงามใบเข้าอีก ขอหน่อย โอ้โหไม่มีเลยข้อเลย ยาวไปยาวไป ยาวไปองุ่นมา หมับไม่ลง อะไรเข้าต่อสี โลมา มาให้น้องโลมาหน่อย โลมา โลมา ตอนนี้เล่นไปเล่นมาทำไมกูเหมือนขาดทุนวะฮัลโหล โอ้โหบวกมา300กว่า เอ้ากูโดนแล้วนี่เฮ้ยฮัลโหลสวยได้โลอยู่ สวยจากการมาสวย อย่างนี้แหละพี่สปิน เด้งมา300แล้วเว้ย สวยงามสวยงาม เฮ้ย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  หมุนไปหมุนหมุนมาจะหมดเอานะ โหล สวยได้เงินต่ออีก free spin หน่อยดิ Free spin ไม่เข้าว่ะ จะได้ bet 45นะเพื่อนๆ จะไม่หมุน auto นะถ้า bet 45ขึ้นไปอ่ะ มันเหมือนมันดูดง่ายมากอ่ะขอกดมือดีกว่า ต้องมัน ดูนะว่าจะแตกหรือเปล่านะ หมุนได้3 ครั้งนะสวย โอ้โหได้โล่เข้าเว้ย โคตรแจ่ม โล่มาสวยงาม ดาบมาช่องหนึ่งดาบ อย่างนั้นแหละ ใส่กันมาอย่างนั้นแหละ free spin เว้ย ไม่ได้เลิก หมดนี่เราเลิกดีกว่าหมดจบฟรีเนี่ยเราเลิก น่าจะกำไรน้อยๆก็400-500แล้วแหละตอนเนี้ย ดูทรงนะน่าจะกำไร400-500แล้วตอนเนี้ย น่าจะ work อยู่ ตอนนี้ก็รวมกันแล้วก็เกือบ500แล้ว500แล้วแน่นอนตอนเนี้ยบวกมาแล้ว500สบายใจเว้ย จากเหลือไม่กี่สิบบาทนะก็เด้งขึ้นมากลับเป็น500ได้นะเพื่อนๆโอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวปั่นเสร็จกันนะ ไปนิดหน่อยนิดหน่อย น่าจะปั่นเสร็จได้อีกรอบนึงก็คือจบแล้วแหละ โอเคนะเพื่อนๆครับชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ